สวัสดีค่ะ เป็นผ้าขาวม้าไหมไหมไม่ใช่ <laughs> คิดถึงแต่ผ้าขาวม้าไหม เป็นผ้าสโรงค่ะ สโรงไหมสุรินทร์ที่การทอแปดตะกอ แค่คุณผู้ชมชมคลิปนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ เพราะว่าสวยมากๆเลย นี่ดูค่ะ เดี๋ยวแพทโคลสให้ดูการทอแปดตะกอนะคะ ปกติจะเป็นสโรงทออ่าหางกระรอกเนาะ ที่เป็นมันวาวๆเนาะ ดูคลาสสิกใช่ไหม แต่นี่จะเป็นการทอแบบ แปดตะกอนะคะ สองเมตรค่ะ สีจริงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คลาสสิกดีค่ะ สามารถนำไปตัดเป็นชุดแสกหรือว่านุ่งนะคะสำหรับคุณผู้ชายสุภาพบุรุษก็ผู้หญิงก็สามารถนำไปตัดเป็นชุดได้เหมือนกันให้ชมค่ะ สวยมากเลยนะคะนี่ สวยไหมคะ ปกติราคาผ้าไหมที่อื่นเขาขาย พันเก้าร้อย ไกด์แพทไม่ขายค่ะ ไกด์แพทได้ราคาส่งมานะคะ แม่ค้าช่วยบอกว่านำมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมเห็นหน่อย ให้ราคาส่งค่ะ ราคา พันสี่ร้อย ค่ะ สองเมตร หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สวยมากๆ ปกติแล้วสรงไหมทั่วไปอยู่ พันสี่ร้อย แต่ว่าสรงไหมณวันนี้เหลือ พันสองร้อย เพราะฉะนั้นผืนนี้ไกด์แพทจึงให้ราคาพิเศษเช่นเดียวกันค่ะสองผืนนี้อยู่ที่ราคา พันสี่ร้อย ค่าขนส่งพิเศษอีกลดให้อีกนะคะ ช่วงนี้ สามสิบ บาท เพราะว่ามีการลดค่าขนส่งจากแฟลตค่ะ ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะสำหรับแฟลตโฮม เพราะฉะนั้นใครสนใจทักได้เลยจ้ะ นี่นะคะ สวยมาก สวยสุดๆเลยนะคะ มีสองผืนนะคะตอนนี้ สีแดง เอ้ยไม่ใช่ค่ะ สีจริงๆจะเข้มกว่านี้นะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ค่ะ อืม ให้ชมลายใกล้ๆค่ะ ให้เปรียบเทียบนะ สองผืนนี้คุณผู้ชมชอบผืนไหน นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ สีจริงแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมชอบผืนไหน มาขอทักหลังไมค์คุยกับไกด์แพทเลยค่ะ ทอแปดตะกอนะจ๊ะ สวยสุดๆนะคะ นี่สีจริงแบบนี้เลยนะคะ สวยมากหลงรักผ้าไหมจับผ้าไหมก็รู้สึกว่าผู้ทอผ้าไหมเก่งจังเลย แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ชอบผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะคะ ไกด์แพทรออยู่จ้า ทักทายมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยสุดๆเลยค่ะ สวยสุดๆเลย